สำหรับคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรถถังสีทองนะคะ ก็ออกเหลืองๆนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับชิ้นนี้นะคะแจกด้วยกันทั้งหมด 2,500 ชิ้นค่ะ แล้วก็ต่อมานะจะเป็นน้องนูบนะคะ เป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะ นั่งอยู่ในรถค่ะแจกทั้งหมด 2,000 ชิ้นค่ะ ซึ่งสำหรับของฟรีทั้งหมด 2 ชิ้นเหล่านี้นะคะ รับได้ฟรีเนี่ยจากใน map เดียวกันเลยค่ะ มีชื่อว่าฟรี UGC Card Ride นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เราเนี่ยทางด้านซ้ายมือนะคะจะมีเป็นปุ่มฟรี GC นั่นเองค่ะพอเรากดเข้ามานะคะก็จะมาเจอของฟรีเนี่ยทั้งหมด 2 ชิ้นตรงนี้นะ ซึ่งตัวเลขด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะบอกค่ะเป็นจำนวนสต็อกของที่เหลืออยู่นั่นเองนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเหลือสต็อกของให้รับนะคะอีกกี่ชิ้นค่ะโดยสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ อันดับแรกเนี่ยทุกคนนะคะจะต้องกดเข้าไปค่ะ ในของที่ตัวเองอยากได้ก่อนนะแล้วกด select ค่ะแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากได้เป็นรถถังเนี่ยก็กด select นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากได้เป็นเจ้าตัวน้องนูบนะคะ ก็มากด select แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะสำหรับ quest เนี่ยอันนี้นะคะที่เป็นน้องนูบเนี่ย quest นะคะคือการที่เราเนี่ยจะต้องเล่นเกมนี้นะคะเป็น Cart Race เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะมีคนเนี่ยเล่นไปนะคะ ก็คือนั่งรถนะคะแล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆนะคะ ไปจนถึงด้านบนสุดค่ะ ตรงนู้นนะคะเขาจะเป็นปลายทางนะ โดยทุกคนนะคะจะต้องไปให้ถึงเนี่ยปลายทางนะคะ ให้ครบทั้งหมด 3 รอบค่ะ ก็จะเป็นการสำเร็จ quest ค่ะสำหรับ quest นะคะต่อมานะคะจะเป็นการชวนเพื่อนเข้ามาเล่นเนี่ยให้ครบทั้งหมด 11 คนนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีตัวเลขบอกอยู่นะว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเรานะคะเข้ามาเล่นเนี่ยกี่คนแล้วนั่นเองนะคะ วิธีการชวนเพื่อนเนี่ยด้านบนซ้ายนะคะ เขาจะมีบอกนะว่า invite friend ค่ะ มันจะเป็นปุ่มนะคะให้เราเนี่ยมาชวนเพื่อนนั่นเองนะคะ สามารถกดไปเลยค่ะแบบนี้นะ ก็จะเป็นการ invite นะคะ มาชวนเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยค่ะหากเพื่อนของเรานะคะเข้ามาเล่นตามเราเนี่ยตัวเลขตรงนี้นะคะ มันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ แล้วก็ต่อมานะคะสำหรับ quest อีก quest หนึ่งเนี่ยจะเป็นรถถังสีทองนะคะ ตรงนี้เนี่ย quest นะคะก็เหมือนกันเลยนะ เรานะคะจะต้องเล่นเกม Cart Race เนี่ยให้สำเร็จทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ ไปจนถึงปลายทางนะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นการชวนเพื่อนให้เข้ามาเล่นกับเราค่ะ ทั้งหมด 7 คนนั่นเองนะคะ โดยทุกคนเนี่ยจะต้องกดปุ่ม select ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะคะ และหากทุกคนนะคะทำสำเร็จเนี่ยก็สามารถรับของฟรีกันไปได้เลยนะ วิธีการเล่นนะคะทุกคนนี้เลยด้านหน้านี้นะคะ เขาจะมีบอกว่าเป็นปุ่มที่พื้นนะคะ ให้เราเนี่ยมากดค่ะ นี่พอเรากดนะคะ เจ้าตัวรถนะคะมันก็จะถูก spawn ขึ้นมานะ เรานะคะสามารถกดปุ่มตรงนี้เนี่ยจากสีแดงนะคะ ให้มันเป็นสีเขียวนะ เราก็ขับรถไปกันได้เลยค่ะ โดยการเล่นนะคะทุกคนผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเขาสามารถชนเราได้ด้วยนะทำให้การทำ quest ของเราเนี่ยมันไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะต้องระวังนะคะแล้วสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะไงเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ